สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยจาก RegentHome Car เช่นเดิมนะคะ แน่นอนนะคะ วันนี้เจอปุ้ยนะคะต้องเจอรถสวยๆแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะนำเสนอนะคะน้องใหม่นะคะ มาแรงแซงโค้งเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ ไมล์น้อยมากๆรถมือเดียวนะคะ มีประวัติศูนย์เหลืองอยู่ครบเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะขาวโอโมขาวมุกคันนี้เลยนะคะ เป็นนะคะตัว MG ZS 1.5 X Plus นะคะ ตัวท็อปนะคะสลูปเลยนะคะ ปีเป็นปี 2021 นะคะ เป็นรถสวยปีเดียวนะคะ มือเดียวออกห้างนะคะ คันนี้เนาะ วิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ 9,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้แน่นอนวิ่งน้อยขนาดนี้บางไงประกันของทางศูนย์นะคะ MG ก็เหลืออยู่แล้วนะคะ ถือว่าลูกค้าได้น้องๆป้ายแดงไปเลยทีเดียวนะคะ ราคานะคะเราขายเพียงแค่ 595,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนก็สบายๆนะคะใบกระเป๋านะคะ ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ คันนี้ของเขานะคะเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ ก็ด้านหน้าของเขานะคะ การดีไซน์ของเขาก็ทรงเป็นแบบโมเดิร์นนะคะ ทรงทันสมัยอยู่แล้วนะคะ มีแบบไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ โดดเด่นนะคะ ด้วยการดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกระจังในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ก็ยังออกแบบมาได้ค่อนข้างอย่างลงตัวนะคะ สีขาวแน่นอนตัดกับสีดำนะคะ เห็นไหมคะการดีไซน์ตั้งแต่การดีไซน์ของเขาจะค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมาถึงประโยชน์ใช้สอยของเขาจริงๆเนี่ยค่ะ ลูกค้ามาดูที่ปียาง รถคันนี้เป็นรถปีใหม่นะคะ เป็นยางรถนะคะ ตรงปีนะคะ เป็นยางปี 2021 จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เป็นรถนะคะ นี่ซีรีส์ยางนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นนี่สัปดาห์ที่ 37 นะคะ ปี 2021 นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรถยางแค่อะไรปีเดียวเองเนาะ ยางแค่ปีเดียวเองนะคะ ก็ ยังใช้ได้อีกหลายปีเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็พร้อมกับมีกล้องนะคะ มีกล้องส่องหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มันจะเป็นกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็เป็นตัวระบบนะคะ Smart Entry นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถนะคะ เปิดปิดล็อกนี่จากปุ่มเล็กๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจากกุญแจรีโมทได้เช่นเดียวกันนะคะ กุญแจใหม่กริบเลยค่ะลูกค้า กุญแจจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมด้วยนะคะ ชุดแต่งนะคะ ที่เป็นราวแหลกหลังคานะคะ สามารถขนสัมภาระนะคะ ขนของนะคะ บนหลังคาได้เลยนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ ก็มีตัวกันสาดนะคะ กันสาดเนี่ยหลายๆ คนชอบมากเลยเวลาฝนตกนะคะ น้ำไม่ไหลเข้าในประตูแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนาะ มันเป็นตัวที่แบบบางทีก็การเรียกกันแดดกันฝนกันลมก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้เนาะแต่งมาค่อนข้างครบสมบูรณ์เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถอย่างที่บอกนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยยังดูสภาพสวยเลยนะคะ สังเกตได้ว่ามันก็จะมีรอยนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่รอยอะไรนะคะ เป็นรอยเปิดเฉยๆนะคะ เดี๋ยวล้างแล้วคาสปาแล้วรับรองนะคะรถ สภาพน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะคะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะดูแล้วแค่ล้างก็จอดได้เลยอ่ะคันนี้อันนี้พูดได้เลยนะคะแล้วก็มีพวก park sensor นะคะเวลาลูกค้าถอยหลังอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวชนนะคะลูกค้าเต็มๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีจุดที่บอกเตือนระยะลูกค้าอยู่แล้วเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะกะเตือนระยะถอยหลังนะคะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ MG เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบรนด์รองไม่ใช่แบรนด์ตลาดอย่างพวก TOYOTA HONDA พวกอะไรพวกนี้ NISSAN นะคะแต่ก็ถือว่าได้รับนะคะผลการตอบรับนะคะจากการตลาดนะคะค่อนข้าง มากเลยทีเดียวนะคะ MG ของเรานะคะมาไม่นานจอดไม่นานก็ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาวก MG อยู่แล้วก็หาอยู่นะคะวันนี้นะคะเสิร์ฟถึงหน้าจอแล้วนะคะจองได้ออนไลน์ได้เลยมาดูรถไม่ถูกใจนะคะเอามาจำคืนได้เลยนะคะอันนี้ท้ากล้าให้คุณลองนะคะ ตอนนี้เนี่ยด้านท้ายนี่เปิดยังไงมันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่ MG อยู่นะคะตัวนี้ค่อยๆเปิดนะคะตัวนี้ ค่อยๆยกนะคะ ปล่อยมันไปนะคะอย่างนี้โช้คจะไม่เสียแน่นอนนะคะอ่ะโอเคตอนนี้เนี่ยเรามาดูที่หัวนน็อตอ่ะมาดูเลยหัวน็อตนะคะหัวน็อตนี่โหกริปเลยโหไม่ได้มีการแกะไม่มีการขยับเลยนะคะสวยกริปเลยนะคะรถสวยๆต้องถ่ายแบบให้ลูกค้าเห็นชัดๆเห็นจะๆเลยนะคะลูกค้าโหใหม่มากนี่ไม่น่าเชื่อนะรถยังไม่ได้ล้างอ่ะไม่ได้โม้ด้วยอ่ะเนี่ยไม่ได้โม้นะแล้วก็รถสภาพสวยๆเดิมๆเลยแล้วก็มีที่บังของทุกอย่างครบนี่ถาดรองเฮ้ยแบบมันสมบูรณ์มากๆเลยถาดรอง MG ด้วยถาดรองนี่เวลาวางของที่แบบมันเปียกมันชื้นไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะซึมไปด้านล่างมันมีถาดรองให้แล้ว พวกนี้จะเป็นชุด stream นะคะพวกนี้ตัวใหม่มันจะเป็นตัวชุด stream มาเรียบร้อยมีชุด stream ครบเลยนะคะลูกค้านะคะตัวนี้นะคะ อ่ะโอเคมาดูตรงด้านท้าย ลูกค้า เม็ดอาร์ตปุ่มกลมๆยังอยู่ครบนะคะแล้วก็สภาพเดิมๆเลยนะคะพาช่างอะไรมาดูได้เลยนะคะแล้วเราก็สำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าเรามีตัวช่วยนะคะเราจะมี ช่างผู้ชำนาญนะคะพิเศษในเรื่องการตรวจสภาพรถยนต์นะคะมาเป็นการตรวจสภาพรถยนต์ให้ลูกค้าครั้งพร้อมกับมีออกใบ warranty นะคะการตรวจสภาพรถยนต์ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยอ่ะอุ๊ยเห็นฝาท้ายเลยไปเห็นไม่บอกไม่ได้นี่ ขนาดดูฝาท้ายด้านในลูกค้าดูไหมคะไม่มีรอยเลยอ่ะเนี่ย เอ้ยคือมันเดิมมาก มันเดิมจริงเลย นะคะไม่มีรอยเลยกิฟเลยนะคะอุ้ยแค่ 9,000 กว่าโลเองตรงนี้นะคะอันนี้ตรงนี้นะแค่ 9,000 กว่าโลเองนะคะตรงนี้ หาพอนี้สวยๆแบบนี้นะคะยากไม่ค่อยมีหรอกค่ะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยของดีมีมาถึงมือเราแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ต้องรีบไขว่คว้ารีบเป็นเจ้าของนะคะดูจากสภาพรถภายในแล้วนะคะมองว่าผู้หญิงน่าจะใช้นะคะแล้วก็ และอย่างหนึ่งใช้น้อยด้วยน่าจะเป็นแบบว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะคะสภาพเหมือนแบบรถแบบใช้น้อยมากๆอาจจะขับในระยะใกล้ๆนะคะแล้วดูจากสภาพภายในลูกค้า ฟังปุ้ยดีๆนะรถยังไม่ได้ล้างคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยสักนิดหนึ่งนะคะภายในเบาะใหม่มาก นะคะแล้วก็เป็นเบาะหนังโอ้ยนุ่มนุ่มอ่ะไม่ใช่หนังแบบหนังแข็งๆนะมันคือแบบโคตรนุ่มอ่ะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะเบาะไฟฟ้าคนขับฝั่งนู้นเป็นเบาะไฟฟ้าปะเบาะไฟฟ้าคนขับแค่คนเดียวนะคะแล้วก็ยังมีพวกระบบนะคะ MG เนี่ยก็จะขึ้นเรื่องที่ระบบสั่งข้อมูลด้วยเสียงอยู่แล้วนะคะจะมีระบบนะคะสั่งข้อมูลด้วยเสียงด้วยนะคะและส่วนภายในของเขาเนี่ย การดีไซน์เบาะสีนี้ปุ้ยชอบมากเลยมันเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบเบาะสีแบบ two-tone นะคะเบาะหนัง two-tone น้ำตาลตัดกับสีดำอะค่ะคือชอบมันดูแบบว่ามันแบบ คือมันดูคลาสสิกอะมันดูสวยแล้วก็แบบดูแบบ มันมีคลาสอะเนาะแล้วก็ดูแบบ แปลกหูแปลกตากว่าชาวบ้านอะคือชอบการดีไซน์ของเขาที่มันไม่เหมือนใครมันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเนาะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีอย่างที่บอกนะคะแล้วก็มีหน้าจอนะคะมีกล้องให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทรถกันนะคะเรามาฟังเสียงนะคะเครื่องยนต์กันเนาะเหยียบเบรกปุ๊บ กดปุ่มสตาร์ทนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะมีระบบในส่วนของระบบกันถลายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อ๋อ แล้วหน้าจอเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วย MG นะคะเป็นจอเดิมนะคะของ MG เขาอยู่แล้วนะคะนี่
ออกเดินทาง และสนุกไปกับชีวิต
เขาทักทายเรานะคะก่อนทักทายเราส่วนใหญ่แล้วทุกคลิปทุกเลยปุ้ย
ลมยางล้อหน้าขวาผิดปกติโปรดทำการตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ
เขา นี่เขาเลยอาจจะให้เราเขาก็จะมีระบบเตือนให้เรานะคะตรงนี้ใช่ไหมคะเขาจะมีระบบที่ว่าตอนนี้แรงดันลมยางด้านหน้าขวาในระดับต่ำมันก็เป็นระบบที่ดีๆนะคือให้เรารู้สึกว่ามีการเตรียมพร้อมที่ดีเป็นระบบของการ safety นะคะสำหรับ MG นะคะเขาก็จะมีบอกเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้360มีอะไรบ้าง เป็นกล้องนะคะอันนี้เป็นกล้อง360องศา นะเป็นกล้อง360องศาอันนี้ค่ะไปดูมีอะไรอีก Navigator ให้ด้วยนะคะ Navigator ให้กับลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้ มีตรงไหนเป็น MG หรอ
ศูนย์บริการใกล้เรา
ก็มีพวกศูนย์เลือกศูนย์บริการ
นี่
มันก็จะค้นหาให้เราเรียบร้อยเลยเนี่ยมีพวก Best Auto ศูนย์ MG คุยตอบโจทย์อะ เนี่ย
ใกล้เราใช่
ไปดูดิ
นี่ปั๊มน้ำมันใกล้เรา
อุ้ยมีปั๊มน้ำมันบอกให้ด้วยตอนนี้อยู่ใกล้ตรงไหนเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าตอนนี้ปั๊มน้ำมันที่ใกล้เราที่สุดมีอะไรบ้างอ่ะดูอยากดูอะไรอีกน้องโอม
มีร้านอาหารด้วยเนี่ย
ร้านอาหารนี่นะอ่ะร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ร้านอาหารนี่
นี่
<laughs> อุ้ยเจ๋งว่า
สะดวกมาก
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ที่ไหนโอนเป็นการเดี๋ยวเป็นการโฆษณาร้านให้เขา อยู่ที่บ้านนี่เรามาดูคำสั่งของเขาเนี่ยที่ชอบทุกคลิปเลยชอบมากนะคะก็จะเป็นตัวพวกสลูฟ ฮัลโหล MG
สวัสดีให้
อุ้ยน่ารัก เนี่ยอ๋อเราไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้
อะไร
ใช่
วิธีการใช้คำสั่งมีอยู่กัน2วิธีนะคะอย่างที่น้องโอมบอกอะฮัลโหล MG เปิดซันรูฟเปิดแล้วอะ
อ่า
เฮ้ยเร็วมากเลยอะปฏิกิริยาไวมาก นะคะ กับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่พูด Hello MG แล้วก็คือตามด้วยคำสั่งเลยนะ แต่ต้องเป็นคำสั่งที่ชัด ลูกค้าก็คือกดปุ่มตัวนี้ที่เป็นเครื่องหมายแบบคนสัญลักษณ์คนพูดออกมา กดตัวนี้ปุ๊บ
ฉันอยู่นี่
อ่ะ ปิดซันรูฟ เห็นไหมคะคำสั่งมันต้องค่อนข้างชัดเจนนะคะ น้องถึงจะปิดให้เรา นะคะ พวกนี้ ก็ตอนนี้นะคะเราก็เรียนรู้นะคะกับการใช้คำสั่งนะคะของรถ MG ซึ่งเล่นไปเล่นมาก็จะสนุกนะคะ เดี๋ยวจะไม่จบคลิป <laughs> เดี๋ยวมันจะเพลินเกินไปเนาะแล้วก็ตัวนี้ของเขาก็จะมีพวก USB พวกอะไรพวกนี้ให้เราอยู่แล้วนะคะ นี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบ Tiptronic นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะเกียร์ออโต้จาก Tiptronic อยู่แล้ว นะแล้วก็เป็นพวงมาลัยพวก multifunction มีระบบบลูทูธโอ้โหตอบโจทย์มากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะคะ ก็คือชอบนะคะ ชอบเลย แล้วก็วิ่งไปกี่โล 9,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ 9,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สวยนะคะ ทั้งภายในนะคะ ภายนอกเลยนะคะ สภาพงานดีนะคะมาก ๆ เลยคันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ใครที่หาอยู่แล้วเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์โคตรเจ๋งอะ่ะ คืออันนี้เป็นแบบดิบๆเลยนะคะรถสดๆเลยนะคะยังไม่ได้คลีนนิ่งยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำทาแป้งให้มันอะว่ากันตรงๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็สนใจนะคะ อยากจะซื้อ MG คันนี้นะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ หาน้องแอดมินได้คุยกับน้องเซลได้เลยนะคะ แล้วก็เรายินดีนะคะ ตอบทุกคำถามนะคะ ก็ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ จองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดนะคะ มากกว่า 20,000 บาทเลยทีเดียวนะคะด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเบาะแถวหลังอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ2แถวนะคะ5ที่นั่งได้สบายเลย แต่ว่ามันก็จะมี option มันก็จะเป็นตัวพับ เบาะด้วย พับได้ทั้งสองข้างเลยนะ พับได้ทั้งสองข้างเลยนะนี่ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้ว แล้วยังไม่พอ นี่ มีตัว USB นะคะ ตัวนี้ให้อีก2ตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบ โทรศัพท์มือถืออยากจะชาร์จแบตนะคะ ใช้ USB นะคะ ช่องต่ออยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ โอเคดูห้องเครื่องก่อนนิดนึงปะ โอ้โห นี่ขนาดห้องเครื่องนะคะ ยังไม่ได้คาสปายังไม่ได้ล้างเลยนะคะโล่งมากนะโล่งห้องเครื่องก็คือดูดีดูดีมากเลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้เนาะเห็นไหมคะน็อตไม่ขยับเลยสักนิดหนึ่งไม่ขยับเลย สวยมากนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ สีแท้เดิมเลยนะคะ ลูกค้านะคะ สีแท้เดิมเลยอุ้ยจุด mark สี QC ยังมีแบบโรงงานยังมีเยอะมากนะคะอันนี้มีแต้มหมดเลยเยอะมากนะคะ แต้มเกือบทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกอะรถมันวิ่งโคตรน้อยอะวิ่งแค่ประมาณ 9,000 กว่าโลเองนะคะ ตัวนี้ สวย
แล้วคันนี้ยิ่งคุ้มนะพี่เนาะเพราะว่าประวัติศูนย์มันยังเหลือแบบเต็มเต็มอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ประวัติศูนย์นะของทางMG ยังมีเหลืออยู่แล้วนะคะ เพราะรถนะคะ แค่ปีเดียวเองนะคะตัวนี้นะ โอ้ย ฝานะคะ ฝาหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าเม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบหมดเลย นิ่มมากเลยอ่ะ ฝากระโปรงหน้าแบบเล็บจิกนิดฉันไม่พังนะเนี่ยโอ้แบบเอ้ย มันยังมีเล็บรอยเล็บจิกอยู่อ่ะเฮ้ยมันนิ่มมากอ่ะนิ่ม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 มาก
ใช่เพราะว่า คันนี้มีชนจมน้ำมาไหมพี่คันนี้
ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ จะพาช่างพาดูแผนวิศวกรมาดูได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะและไม่พอนะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกไปตอนเบื้องต้นแล้ว เราจะมีการตรวจ inspection นะ มีใบ cer ออกให้กับตรวจสภาพรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถเด็ดๆ โดนๆ วันนี้นะคะ ที่ปุ้ยภูมิใจนำเสนอก็ MG นะสุดสวยสุดสวยเลยดีกว่า สุดสวยคันนี้นะคะ คันนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นปี 2021 นะคะ MG ZS นะคะ 1.5 นะคะ X Plus นะคะ Sunroof นะ Navigator นะคะ พร้อมกับกล้องนะคะ 360 องศาเลยทีเดียว รถสวย 5 ที่นั่งนะคะ ก็ขอฝากคันนี้นะคะ แล้วก็รถวิ่งน้อยนะคะ ไมล์น้อย 9,000 โลนะคะ ประวัติศูนย์ MG ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าประกันศูนย์ MG ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ผ่อนเบาๆ เพียงแค่เริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้นะคะ ก็สำหรับนะคะลูกค้าที่อยากสอบถามนะคะ เรื่องเครดิตนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ในเพจของทาง Facebook RegentHome Car นะคะหรือว่าช่องทางอื่นนะคะ ไม่ได้แค่มีแค่ Facebook นะคะ ยังมีน้องใหม่นะคะ ทาง YouTube นะคะ RegentHome Car แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะของ RegentHome Car และ Official ของทาง RegentHome Car ด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามกด Subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยต้องขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามกันเยอะๆนะ แชร์กันเยอะๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ